เนี่ย ไก่เอง เองเห็นยังเนอะ ซื้อให้กินโอ้โห ไม่ใช่น้อย เองไม่มีไก่เองก็ไม่กิน ไม่กินข้าวจะมีไก่เยอะๆ เห็นใจแม่เองยังหือถ้าแม่เองไม่อยู่ยายไม่ให้กินยายทำอย่างนี้ยายตายรักแม่มั้งไหม หือ กินก็จะกินให้เต็มที่เลยไก่ทั้งนั้น หือพี่แป้งไม่อยู่พี่พาพี่แป้งไปหาหมอจะกลับมานั่งหันหลังกดหลังแข็งจะ3 ทุ่มแล้วเห็นไหมเห็นยังเดี๋ยวร้องเข้าแอร์แล้วเคาะกอกกอกกอกเข้าสบายเห็นกระตัวจังเลยลีโอเอ้ยถ้าเขารู้อย่างนี้เขาไม่มีใครรักลูกหรอก เขาเห็นแก่ตัวมาก เขาเอาความสบายใจตัวเองทั้งนั้น แม่ยังไงช่างขอให้ข้าได้กินเยอะๆก็แล้วกัน นึกถึงคนหาเงินบ้างไหมเหรอ หืมรู้เรื่องไหมเนี่ยยายพูดนี่เหรอ นึกถึงคนหาเงินบ้างไหม แม่ไปไหนมาก็ต้องกลับมาหั่นไก่ให้ลูก หืมพาพี่แป้งไปหาหมอ